ไอ้หนียายนั่นแหละไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเล่นออบบี้อะ แต่ในมอไซค์คันเนี้ยมันเล่นโคตรยากเลย นั่นแหละ เร็ว วิ่งเร็วกระโดดล่องหน เออใช่ว่ะ ใช่มันมีเยอะนะ นี่อะไรอ่ะไม่รู้เรื่องเลย เร็ว วิ่งเร็ว ความเร็วว้าวโอ้ my god เดี๋ยวตายก่อนเดี๋ยวตายก่อน reset reset ก่อน reset ทุกคน reset วันนี้เราจะมาวิ่งหนีไอ้ยายมันไอ้ลูกบอลกิ้งๆอันนั้นไปเราจะกลับไปดูที่เดิม ที่เราเคยมา โอ้ ปึ๊บ เฮ้ยมันก็ไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยสับโอ้ชี เฮ้ย เห็น ทุกคนเห็นตรงนั้นปะ เนี่ยตรงนั้นเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมจะเล่นให้ดูนะ มันก็ยากอยู่ตรงนี้แต่ผมมั่นใจว่ามันไม่ยากไม่รู้จัก เรียบร้อยคุณชาย มองว่าไม่ยาก พี่มันยากนะ อย่าเชื่อใจเราได้เลยเชื่อใจพี่ได้เลย เชื่อใจผม เฮ้ยโคตรยากเลยอ่ะยากนะ โอ้ย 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 ตรงที่มัน อันนั้นน่ะมันเล่นยากไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะมันเล่นยากมากเลย ตรงนี้ เฮ้ย 81อะไรวะ ไปขึ้นไปขึ้นไป ไปนี่ เราถึง อุ้ยอ๋ออันนี้กระโดดสูงไป จะไปที่เดิม นี่กระโดดสูง กระโดดสูง โอ้ยโคตรสูงเลย ว้าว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  ทุกคนน้องผมมาเล่นด้วย เอ้ยนั่น สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะ แค่มารีวิวเฉยๆว่าการชนะมันเป็นยังไง แล้วเราต้องเล่นใหม่อีก แค่นี้แหละทุกคนจบแล้ว ไปนะ ไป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  จะกระโดดให้ดูนะ สาม เห็นไหมเป็นคนชอบเปลี่ยนตัว สาม สอง หนึ่ง ไป